เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ มังงะฝึกภาค แล้ววันนี้เราอยู่กับต้องฝึก1 ล้านปีถึงจะเทพในตอนที่ 82.1 นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็คือนี่เพจผู้แปลนะครับ ผมมีอะไรจะถามนะครับ คือที่ผมไม่ได้ลงคลิปวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่แล้วก็เพราะว่าผมจะทำการทำปกคลิปนะครับ คือช่องผมที่ลงไปผมไม่ได้ทำปกคลิปนะครับ ผมก็เลยอยากคิดว่าผมจะทำปกคลิปนะครับ แล้วทีนี้ครับปกคลิปมันมีอยู่2แบบก็คือต้องฝึก1 ล้านปีถึงจะเทพที่ผมจะไปทำกับฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ทุกคนโหวตกันให้หน่อยนะครับ ว่าอยากให้เป็นแบบไหนนะครับ ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือปกไม่ใช่ปกรวมนะครับ มันจะเป็นปกแบบว่า ผมจะเอาภาพของแต่ละตอนนะครับ มาใส่ปกใส่ ชื่อนะครับแค่นั้นนะครับ แล้วก็ตอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่า ปกแบบนี้ครับ ต้องฝึก1 ล้านปีแห่งเทพเนี่ย ผมใส่ไว้ในตอนที่ 74.2 นะครับ ก็ไปดูได้นะครับก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เข้าคลิปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในขั้นจิตวิญญาณแกนกลาง ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าหวังหลินเขาจะทำได้มากถึงขนาดนี้ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่เหนือสิ่งใดเลย ฉันเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าผู้อาวุโสของนิกายหลัวเหอตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กใหม่ ทำให้ฉันได้เห็นคนที่มีพรสวรรค์มากมาย แต่ก็ไม่มีใครมีความสามารถเด่นมากกว่าคนอย่างฉัน วันนี้ฉันรู้สึกอยากจะเป็นภรรยาของเขาจริงๆแล้วสิ แต่เขาเป็นคนที่โหดร้ายเกินไปอะ แถมในสายตาของเขาฉันยังเป็นเพียงแค่คนหลอมยาให้เขาเท่านั้น ไม่ต้องห่วง เมื่อฉันจัดการกับเรื่องที่นี่เสร็จแล้ว ฉันจะพาเธอกลับไปที่แคว้นเฟยลี่แน่นอน ไปกันเถอะ มีคนอยู่ที่นี่ ไม่ต้องไปสนใจ ปล่อยพวกเขาตามมา ถ้าใครขัดขวางก็แค่ฆ่าทิ้งให้หมด พวกเขามันก็แค่ขยะจำนวนหนึ่ง จงฟังให้ดี ใครที่กล้ามาขัดขวางเรา มันจะต้องตาย เขาคือคนที่เปิดใช้งานคำสั่งฆ่าหมื่นปีศาจ100 วันสินะ ช่างเป็นอะไรที่แข็งแกร่งจริงๆ ศิษย์พี่คนเหล่านั้นกำลังเรียกพวกเราเหรอ ดูเหมือนว่าเราจะสบายแล้วนะ อย่าเพิ่งประมาทไป แม้ว่าเขาจะสามารถสังหารผู้อาวุโสได้ แต่เรายังอยู่ในสถานที่ที่เป็นอาณาเขตของอิทธิพลของเมืองหนานโดอยู่ คำสั่งฆ่านี้จะดึงดูดผู้เชี่ยวชาญจากเมืองหนานโดมาแน่ พวกเราไม่สามารถรับมือกับผู้ปลูกฝังจากเมืองหนานโดได้ทั้งหมดหรอกนะ ช่างเป็นมิตรที่กล้าหาญจริงๆ ไม่มีใครในเมืองหนานโดที่กล้าแตะต้องพวกมันเลย ว่ายังไงนะ แม่งเอ้ย เราคงจะต้องไปสั่งสอนพวกมันด้วยตัวเองแล้วล่ะ ระหว่างทางมีผู้ฝึกฝนจิตวิญญาณที่มีระดับการบ่มเพาะที่สูงเริ่มไล่ตามพวกเรามาแล้ว แม้แต่คนแก่ที่ไม่เคยเห็นหน้าก็ปรากฏตัวเช่นกัน ดวงตาของพวกมันเต็มไปด้วยความโลภที่น่าขยะแขยง ข้าสงสัยจริงๆ ทำไมเจ้าปีศาจตนนี้ถึงไม่เริ่มฆ่าสักที เป็นข้าข้าสังหารหมู่ไปนานแล้ว วิธีเดียวที่จะหยุดพวกคนที่ไล่ตามได้ คือต้องใช้วิธีที่ชั่วร้ายเพื่อขู่ให้คนเหล่านี้หนีไป หากพวกเขารวมตัวกันมากขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะยุ่งยากเอาได้ เพราะหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปเราอาจจะดึงดูดความสนใจของเหล่าผู้บ่มเพาะที่ห่างออกไปหลายล้านไมล์นอกเมืองหนานโดได้ และอาจมีผู้เพาะปลูกแกนกลางเพิ่มมากขึ้นได้ ศิษย์พี่เริ่มมีผู้ฝึกฝนมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เราจะสามารถควบคุมสถานการณ์นี้ไหวเหรอ ถ้ามันเกิด อย่าคิดมากเกินไป เพราะเราได้วางเดิมพันชีวิตกับคนคนนี้ไปแล้ว ชีวิตของเราตอนนี้อยู่ในกำมือของเขา ใครที่ยังอยู่ที่นี่หลังจากที่ฉันนับถึงสามจะต้องตายทั้งหมด ถ้าเจ้าคิดว่าจะฆ่าพวกเราได้ทุกคนก็ลองดู สาม